ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปแล้วนะครับวาระเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันมากขึ้นเรื่อยๆนักวิชาการนะครับกว่า 99 คนก็ออกโรงคัดค้านแม้กระทั่งอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยแกก็เอาด้วยนะครับบอกว่าไอ้เงินดิจิตอลตรงนี้เนี่ย500,000 ล้านได้ไม่คุ้มเสียสร้างภาระหนี้ให้กับเมืองไทยแต่ทางรัฐบาลเนี่ยก็ยืนยันจะไปต่อข้อดีข้อเสียอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของวาระเงินดิจิตอลแห่งชาติและกันนะครับที่งบประมาณกว่า 500,000 ล้านบาทถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยนะก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มันค่อนข้างอ่อนไหวนะครับแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมากเท่ากับนโยบายอันนี้ครับนั่นคือเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่จะแจกกันทั่วประเทศนั่นเองนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นการหว่านแหได้ไม่คุ้มเสียมากนะครับหรือแม้กระทั่งการหมุนเงินของทางที่คาดการเอาไว้ 3-4 เท่าเนี่ยนะครับแม้จะไปไม่ถึงนี่ครับ1เท่าก็พอแล้วรวมถึงไทยของเราเนี่ยก็มีภาระหนี้ที่สูงถึง 60% ต่อ GDP ถ้านี้เข้ามาเนี่ยจะยิ่งทำให้เพิ่มสูงมากขึ้นและบางรายเนี่ยบอกว่าไทยเราจะเดินหน้าซ้ำรอยเวเนซุเอลาหรืออาร์เจนตินานู่นเลยนะครับแต่ต้องบอกว่านี้ถือว่าเสียงค่อนข้างแตกนะครับบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าใครมองว่าไม่ดีและไม่ดีเพราะเหตุผลอะไรซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติทั้งสองท่านนะฮะลงนามด้วยนะค้านการแจกเงินหมื่นตัวดิจิตัลตรงนี้ครับนอกจากมีท่านวิรไทยนะครับแล้วก็คุณธาริสาเนี่ยนะฮะยังมีนักวิชาการและคณาจารย์นะเศรษฐศาสตร์นะครับร่วม 99 คนเนี่ยนะฮะลงนามด้วยครับหรือพูดง่ายๆนะครับว่าฝ่ายของวิชาการนะเรื่องของทฤษฎีนะครับในฝั่งของเศรษฐศาสตร์เนี่ยโอ้โหไม่เห็นด้วยทั้งนั้นครับมีการชี้แจงด้วยนะครับว่าเป็นการสร้างมาตรฐานให้มีการใช้จ่ายเงินแจกเงินนะครับเพื่อกระตุ้นให้คนจับจ่ายใช้สอยครับและนี่เป็นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับโดยไม่คำนึงถึงวินัยและเสถียรภาพทางด้านการคลังในระยะยาวครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ได้เคยออกมาเปรยๆเตือนๆเรื่องของนโยบายประชานิยมกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีการลงรายชื่อนะครับรวมถึงผู้ที่ลงรายชื่อเนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าทั้งสองท่านด้วยก็เริ่มจริงจังกันมากขึ้นแสดงให้เห็นถึงว่านโยบายนี้เนี่ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟเนี่ยหรืออ่อนไหวต่อวินัยทางการคลังของไทยจริงๆครับเอาจริงๆแบงก์ชาติเนี่ยก็ไม่ได้ติดที่จะแจกเงินนะครับแต่ว่าต้องเจาะจงเกาะกลุ่มเอาเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยหรือจำเป็นจริงๆมากกว่าที่จะหว่านแหแบบนี้โดยชี้แจงนะครับว่าเม็ดเงินของเราเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดครับตอนนี้นะครับเงินคงคลังในเดือนมีค66เนี่ยนะฮะเหลือต่ำกว่า 200,000 ล้านครับเรียกว่าน้อยที่สุดในรอบ 36 เดือนเลยครับและยังบอกอีกนะว่าถ้าใช้เงินแล้วเนี่ยนะครับไม่ระมัดระวังเนี่ยจะส่งผลต่อเครดิตหรือความน่าเชื่อถือของประเทศในอนาคตด้วยครับซึ่งทางมูดดี้เนี่ยนะครับก็จ้องอยู่แล้วด้วยและนอกจากภาควิชาการแล้วนะครับในภาคของการธนาคารเนี่ยก็ยังมีความเห็นที่ค่อนข้างสอดคล้องนะครับ อย่างเช่นทาง TTB นี่นะครับเตือนว่าการแจกเงิน 10,000 บาทนะจะทำหนี้สาธารณะพุ่งถึง 14 ล้านล้านนะครับหนี้ต่อ GDP ไทยจะทะลุเพดานไปถึง 70% เลยนะครับภายใน 3 ปี อีกทั้งมองว่าตอนนี้เนี่ยหนี้ต่อ GDP ของไทยเนี่ยสูงกว่าเพื่อนบ้านนะครับเช่นอินโดนีเซียอยู่ที่ 39% ฟิลิปปินส์ 61 หรือมาเลเซียที่ 62% เป็นต้นครับอีกทั้งนะครับหากพูดถึงประสิทธิผลเนี่ยนะครับทาง TTB มองว่าจะกระตุ้นได้เพียง 0.5% เท่านั้นนะนั่นหมายความว่าจากการคาดการณ์เดิมที่ 3.2 เนี่ยจะดีขึ้นไปถึง 3.7% ซึ่งก็ไม่ได้มากอะไรกับเงินที่จ่ายไปนะครับดังนั้นหมายความว่าการที่ทางคลังเนี่ยประเมินว่ามันจะมีการหมุนเนี่ยหลายรอบหลายวงกระตุ้น GDP ได้แบบ 5-6% อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับทั้งนักธนาคารทั้งนักเศรษฐศาสตร์บางท่านนี่ถึงก็บอกว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยนะครับหรือแม้กระทั่งทาง KKP นะครับหรือว่าเกียรตินาคินภัทรนี่นะก็เป็นแบงก์เกี่ยวกับการลงทุนชื่อดังของไทยนะครับก็บอกว่านโยบายการแจกเงินเนี่ยได้ไม่คุ้มเสียครับสร้างต้นทุนให้ประเทศเกินกว่าที่คิดเอาไว้ครับอีกทั้งมีปัญหาเรื่องของต้นทุนค่าเสียโอกาสด้วยนะครับเพราะว่า 5.6 แสนล้านบาทตรงนี้เนี่ยมีผลต่อเศรษฐกิจค่อนข้างน้อยเอาใช้อย่างอื่นเนี่ยดีกว่าซึ่งทาง KKP มองนะครับว่าตัว multiplier เนี่ยหรือการหมุนเวียนของเงินเนี่ยนะครับจะหมุนได้ต่ำกว่า 1x เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าต่อให้แจกเงินทั่วไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจน้อยกว่าต้นทุนที่รัฐแจกออกไปครับกล่าวคือจ่ายเท่านี้แต่ได้เงินกลับมาน้อยกว่านั่นเองซึ่งทาง KKP คาดการณ์นะครับว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียง 1% ของ GDP เท่านั้นนะครับจากต้นทุนงบประมาณเนี่ยที่ต้องใช้สูงถึง 3.6% ครับอารมณ์ประมาณว่ากระตุ้นไป 3.6 บาทได้คืนมา 1 บาทนะครับนอกจากนั้นยังมองด้วยว่านโยบายเศรษฐกิจตรงนี้ยังแก้ไม่ตรงจุดครับโดยเน้นไปยังปัญหาระยะสั้นมากกว่านะครับและการแจกเงินให้คนทั้งประเทศเนี่ยนะครับไม่มีความจำเป็นรวมถึงสร้างภาระมากเกินไปซึ่งแนะนำว่าควรไปแจกเฉพาะกลุ่มแทนนะครับรวมถึงแก้ปัญหาทางโครงสร้างด้วยครับต่อไปเนี่ยมาดู 7 เหตุผลนะครับที่นักวิชาการ99 คนเนี่ยบอกว่าได้ไม่คุ้มเสียเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 ครับอันดับแรกนะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังฟื้นตัวอยู่แล้วครับปีนี้เนี่ย 2.8% ปีหน้า 3.5 นะครับไม่ต้องให้รัฐใช้จ่ายช่วยเพื่อกระตุ้นเลยฮะอีกทั้งกังวลว่าถ้ากระตุ้นเข้าไปอีกเนี่ยจะทำให้เกิดตัวเงินเฟ้อสูงขึ้นมาอีกนะครับหลังจากที่เงินเฟ้อของเราเนี่ยลดจาก 6.1 เหลือแค่ 2.9 ได้ในปีนี้แล้วนะและถ้าเฟ้อขึ้นมาเนี่ยจะต้องแตะเบรกในการขึ้นดอกเบี้ยอีกนั่นเองครับ2ครับงบประมาณของรัฐนี่นะครับย่อมมีค่าเสียโอกาสเสมอก็คือเงิน 560,000 ล้านตรงนี้นะครับถ้าใช้ประเดี๋ยวก็จะเสียโอกาสในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอันอื่นนะครับอย่างเช่นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในการสร้าง digital infrastructure หรือการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนั่นเองซึ่งพวกนี้ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนมากกว่านะไม่ใช่แค่ให้บริโภคสั้นๆแล้วก็หายหมดนะครับเพราะว่าภาระหนี้เนี่ยเป็นเรื่องของระยะยาวครับข้อที่3ครับการคาดหวังที่มากเกินไปครับตอนแรกคาดการณ์ว่าเข้าไปจะทวีคูณกระจุยกระจายถูกไหมครับแต่ว่านักวิชาการมองว่ามันต่ำกว่า 1 เท่านะครับนั่นหมายความว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยได้กลับคืนมาน้อยกว่าเดิมนั่นเองและข้อ4ครับเราเดี๋ยวอยู่ในว่าจากดอกเบี้ยขาขึ้นนะฮะแล้วก็เงินเฟ้อสูงมากด้วยถ้าทำการใช้เงินและกู้เงินมากแบบนี้เนี่ยจะโดนเรื่องของดอกเบี้ยที่สูงภาระก็จะหนักอ่วมครับและซึ่งทุกคนเนี่ยผู้เสียภาษีก็ต้องเป็นคนจ่ายดอกเบี้ยนั่นเองฮะและข้อที่5ครับประเทศหลายประเทศเนี่ยเผชิญหน้ากับเรื่องของโรคระบาดแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยนะครับแล้วเขาเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเงินไปเยอะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องมารัดเข็มขัดนะครับลดการขาดดุลจากทางภาครัฐนะลดหนี้สาธารณะให้ลดลงนะครับเพื่อจะมีแกบมีกระสุนเอาไว้อัดฉีดในการรับมือกับวิกฤตครั้งหน้านั่นเองซึ่งการทำแจกเงินเนี่ยมันดูสวนทางนะครับแทนที่จะเก็บเงินเก็บกระสุนเอาไว้รับมือในช่วงที่ลำบากจริงๆแต่เรากลับทำใช้เงินอย่างไม่ระมัดระวังแบบนี้ครับข้อที่6นะครับการแจกเงินคนละหมื่นนะให้คนทุกคนที่เกิน16ปีดีนะครับเป็นนโยบายที่สร้างความไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งนะเพราะว่าทั้งเศรษฐีและก็มหาเศรษฐีนี่นะครับที่อายุเกิน16ปีเนี่ยก็ล้วนได้รับการช่วยเหลือทั้งที่ไม่มีความจำเป็นเลยครับและข้อ7นะครับเขาบอกว่าประเทศของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยครับการเตรียมตัวด้านการคลังเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับอย่างที่คนวัยทำงานเนี่ยลดน้อยถอยลงไปแต่ผู้สูงอายุเติบโตอย่างรวดเร็วเราต้องใช้เงินอย่างมากในการดูแลเรื่องสวัสดิการสาธารณสุขนะครับแต่เนี่ยเราควรจะต้องเก็บเงินใช้อย่างคุ้มค่าและก็มีวินัยอย่างเคร่งครัดครับและนี่คือถ้อยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการทั้งนายธนาคารหลายคนทั่วประเทศไทยครับก็มีเหตุผลทั้งนั้นนะครับทั้งเรื่องของการคาดหวังสูงเกินไปใช้เงินเยอะเรื่องของการเสียโอกาสให้เก็บกระสุนเอาไว้ยามจำเป็นมากกว่านี้เศรษฐกิจไทยก็เริ่มฟื้นตัวแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยก็มองว่าทำได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้บอกในแนวค้านซะทีเดียวนะหากไม่กู้เกินเพดานนะครับรวมไปถึงในอดีตเนี่ยเราก็เคยมีโครงการที่ใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับอย่างเช่นโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยใช้เงินไปถึง8แสนล้านบาทครับตัวสุวรรณภูมิเนี่ยใช้ไป 1.2 แสนล้านบาทนะครับแต่ต้องยอมรับนะว่า5แสนล้านเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไทยเราไม่เคยผ่านเหตุการณ์ใช้เงินเยอะแบบนั้นครับและซึ่งล่าสุดนะครับท่านนายกเนี่ยก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะไม่ให้แจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับทุกคนครับแล้วก็ยืนยันว่าฟังความคิดเห็นอดีตผู้ว่าทุกท่านนะครับหมายถึงผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะพร้อมปรับโครงการให้มันเหมาะสมนะครับแล้วในขณะที่หลายคนก็คิดว่ามันจะได้ไปต่อไม่นานนะครับก็วันนี้เลยนะครับ9ตุลาคมเนี่ยทางคลังก็ยกทีมใหญ่นะแถลงชี้แจงเดินหน้าแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทครับก็ให้มั่นใจได้เลยว่าแจกแน่ๆฮะซึ่งทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มองว่าไอ้เงินตรงนี้จะเอามาจากไหนนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลก็บอกว่าไม่ได้กู้เงินนะฮะพอทำแผนผังให้ดูแล้วปุ๊บเนี่ยงบประมาณแผ่นดินก็งบไม่พอเงินสดก็ไม่ได้มีนะครับถ้าจะเอาเงินนอกงบประมาณเนี่ยก็ต้องถามว่ากองทุนหมุนเวียนจะยืมมาไหมหรือว่าจะขายกองทุนไหมก็ไม่นะครับนั้นต้องกู้แบงก์รัฐครับก็มีการคาดการณ์กันว่าจะกู้เงินออมสินหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าไม่เคยเห็นการคัดค้านนโยบายทางคลังมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับก็คงเป็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็น่าที่จะถกเถียงกันจริงๆครับแล้วเพื่อนๆเห็นว่าไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับซึ่งในต่างประเทศอย่างอเมริกาเองเนี่ยก็มีการใช้จ่ายการคลังที่เยอะมากๆนะถ้าเราเนี่ยก็ต้องรอดูจะเป็นยังไงนะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกนะฮะกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในเป็น premium content ข้างล่างนี้ได้เลยนะผมก็มี premium content ให้กันแทบทุกวันเลยครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายทีนั้นก่อนก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้า อีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.